สวัสดีค่ะ โรงเรียนบ้านซับหวาย ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งแปดแปด หมู่ สิบแปด ตำบลหนองสาหร่าย อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต สี่ เปิดทำการสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสิบห้า คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษา เก้า คน โดยมีนางมาลัยรัตน์ บุญกระจ่างเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนของเราได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนวิถีพุทธ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ โดยนำหลักไตรสิกขามาพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดีมีคุณธรรมตามอัตลักษณ์ ยี่สิบเก้า ประการดังนี้ ด้านกายภาพ โรงเรียนมีป้ายโรงเรียนวิถีพุทธตั้งอยู่หน้าโรงเรียน มีพระพุทธรูปบริเวณหน้าโรงเรียนให้นักเรียนได้ไหว้ทุกวัน มีพระพุทธรูปอยู่ประจำห้องเรียนทุกห้อง และนักเรียนได้เคารพบูชาก่อนเรียนทุกเช้า มีพุทธสุภาษิตวาทธรรมพระราชดำรัสติดตามพื้นที่ต่างๆ และมีการปรับปรุงอยู่เสมอ โดยนักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดทำ บริเวณมีความสะอาดสงบร่มรื่น มีลานธรรมให้นักเรียนได้กราบไหว้ สวดมนต์ และทำกิจกรรมเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ไม่มีสิ่งเสพติด เหล้า บุหรี่ในโรงเรียน กิจกรรมวันพระ ในวันพระ นักเรียน ครู และบุคลากรในโรงเรียน ใส่เสื้อขาว ทำบุญตักบาตร ฟังเทศน์ที่วัด ในมื้อกลางวัน รับประทานอาหารมังสวิรัติ สวดมนต์แปลในตอนเช้าหน้าเสาธง ด้านกิจกรรมการจัดการเรียนการสอน ก่อนการเรียนเช้าและบ่ายจะนั่งสมาธิเพื่อบริหารจิตเจริญปัญญาก่อน และบูรณาการวิถีพุทธทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และกิจกรรมต่างๆ ในโรงเรียนครูและนักเรียนทำโครงงานคุณธรรมทุกวันพระและฟังธรรม ทำบุญตักบาตร และทำกิจกรรมจิตอาสาที่วัดเป็นประจำทุกเดือน โรงเรียนนำนักเรียนเข้าค่ายคุณธรรมปฏิบัติธรรมภาคเรียนละหนึ่งครั้ง ด้านพฤติกรรมครู ผู้บริหารโรงเรียนและนักเรียน นักเรียน ครู และบุคลากรและผู้บริหารโรงเรียน รักษาศีลห้า มีกิริยามารยาทที่งดงาม ยิ้มง่าย ไหว้สวย กราบงาม ก่อนรับประทานอาหารทุกครั้งจะพิจารณาอาหาร ไม่คุยไม่หกไม่เหลือทุกครั้ง อัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ ประหยัดอดออม โดยครูจัดกิจกรรมส่งเสริมการออมให้นักเรียนและบุคลากรจนทำให้นักเรียน ครูและผู้บริหารมีความประหยัดอดออม ถนอมใช้สิ่งของมากกว่าร้อยละเก้าสิบ นักเรียน ครู ผู้บริหารมีนิสัยใฝ่รู้สู้สิ่งยาก ด้านการส่งเสริมวิถีพุทธ โรงเรียนไม่มีอาหารขยะภายในโรงเรียน ครูไม่ดุด่านักเรียน ชื่นชมความดีหน้าเสาธงทุกวัน เมื่อนักเรียนทำความดีจะส่งเสริมให้นักเรียนทำความดี จัดกิจกรรมโฮมรูมก่อนเรียนในตอนเช้าเพื่อสะท้อนความรู้สึกโดยเจตนาความรู้สึกเมื่อได้ทำความดี นักเรียน ครู ผู้บริหาร ทุกคนทำสมุดบันทึกความดี นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ขึ้นไป ครู ผู้บริหาร ผ่านการสอบนักธรรมตรี ก่อนการประชุมทุกครั้ง เราจะสวดมนต์ไหว้พระ และนั่งสมาธิเพื่อบริหารจิตเจริญปัญญาก่อนทุกครั้ง มีพระครูมาสอนธรรมะทุกวันพระ กิจกรรมเด่น กิจกรรมเด็กดีมีศรัทธานำพาไตรสิกขาสู่คนดี เป็นกิจกรรมที่ให้นักเรียนได้เห็นความสำคัญ และปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ ตามแนวทางวิถีพุทธ เป็นกิจวัตรประจำวัน กิจกรรมวิถีธรรมวิถีพุทธ ด้วยศีลสมาธิปัญญาสู่ความดี เป็นกิจกรรมที่เน้นให้นักเรียนได้ฝึกจิต เจริญปัญญาด้วยการจัดทำโครงงานคุณธรรม เพื่อปรับพฤติกรรมนักเรียนให้เป็นพฤติกรรมเชิงบวก กิจกรรมนายสะอาดหัวใจพองโต เป็นกิจกรรมที่เน้นความสะอาดทั้งกายและใจ สู่ห้องเรียน โรงเรียนและชุมชน ขอกราบขอบพระคุณ คณะกรรมการการประเมินโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ สิบสาม ขอขอบคุณค่ะ